ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มีพระ จะมาให้ ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ นี่คือ เหรียญสามเหลี่ยม หน้าจั่วหลวงพ่อโต วัดบางพลีใหญ่ใน พระอารามหลวง จังหวัดสมุทรปราการ พ.ศ. 2562 นะครับ เป็นเหรียญที่ ทำบุญนะครับ ไปทำบุญ มากับวัด จำนวน 140 บาทนะครับ ทางวัดก็จะให้พระ เรียกว่าพระหลวงพ่อโตมาเป็นที่ลึก นะครับ นี่ครับ พร้อมกับ รูปภาพหลวงพ่อโตด้วยนะครับ พร้อมคำบูชานะครับ อิมินาสการเรนะพุทธมหานุภาโว อิมินาสการเรนะธัมมมหานุภาโว อิมินาสการเรนะสังฆมหานุภาโว อิเมยันตามหาเตชามหานุภาตชาติกา มหามังคละสัมพุทธา อันตรายเยวินาสกา สัพพทะสุขสัมพุทธา อเนกาคุณันตานานัปปโก สัพพทุกขังสัพพพยังสัพพโรคังวินาศสันติ สัพพลาภังสัพพสุขังภวันตุเม ครับนี่คือคำ บูชาหลวงพ่อโตนะครับ เรามาดูพระด้านในกันนะครับ พระด้านในเมื่อแกะกล่องออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นพระที่มีรูปร่างค่อนข้างจะสวยงามนะครับ นี่นะครับ ผมให้ดู ศิลปะความงาม ของพระนะครับ เป็นพระที่มีศิลปะงดงาม พระสมัยใหม่นะครับ ปี62เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ ใช้เทคนิคการสร้างที่ เรียกว่าน่าศรัทธามาก ด้านหลังยันก็สวยนะครับ เป็นยันของวัดหลวงพ่อโต ลึลือลึลือนะครับ หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ นะครับ ถ้าใครสนใจก็ ไป ทำบุญที่วัดได้นะครับ ไปเที่ยวชม ไปกราบนมัสการหลวงพ่อโต ไปกราบสักการะหลวงพ่อโตนะครับ แล้วก็ไปทำบุญกับวัด ทางวัดก็จะมี เหรียญแบบนี้ให้นะครับ มีเหรียญแบบนี้ให้ เป็นเหรียญที่ให้พุทธคุณด้านแคล้วคลาด เมตตามหานิยมนะครับ การแคล้วคลาดอยู่รอดปลอดภัยทำมาค้าขายกิจการรุ่งเรืองนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ไปเช่าบูชาที่วัดได้นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ กดติดตามกด Subscribe ขอบคุณครับ